นี่นี่นี่เราชอบชอบร้านแบบนี้ ร้านที่แบบ มีทุกอย่างชอบมาลื้อลื้อลื้อดู เฮ้ยเธอ ปืนปืน นี่ มีการ์ดจอด้วย จี ที เจ็ดสามศูนย์ แรมนะฮะ HyperX Fury มียันแรมยันฮาร์ดดิสก์เมนบอร์ดการ์ดจอ คอมยกเครื่องก็มีนะ นี่ เกมนี้ โคตรคลาสสิก โคตรคลาสสิกเลย สวัสดีครับผมเพียว zbd ครับผม วันนี้เราจะพามาเดิน ตลาดนัดดีกว่า
สังกะสีสมุทรปราการ
ตลาดนัดสังกะสี
เราจะเดินสัง
คือ มัน feel feel ประมาณแบบตลาดมือสอง ตลาดขายของเก่า แต่ก็มีเสื้อผ้ามีของกินอะไรอย่างงี้ด้วย คือ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ชอบเดินตลาด ชอบเดินตลาด
ออกกำลังกายไปในตัว
เออ เออเราเดินตลาดมือสอง ตลาดที่แบบ เรามองว่าเขาแบบเอาขยะมาขายอ่ะ ขยะที่มันได้ตังค์อ่ะ คือเราชอบอ่ะ ชอบมาเดินดูนะ แต่ไม่ไม่ค่อยชอบซื้อ อ่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ของเก่ามี ถ้วยชามลายคงลายคามของเศษน้องน็อต อะไรมาตั้งเงี้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาซื้อบ้าง แต่ถ้าเขาเอามาตั้งขายอ่ะ มันก็ต้องมีคนซื้อถูกไหม มันก็น่าจะขายได้ ใช่ไหม เออ ส่วนมากตลาดนี้ก็จะเป็นแบบขายของมือสองของเก่าอะไรพวกนี้ เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีนะซี่ก็เสื้อผ้ามือสอง สวยๆ สภาพดี นี่ ถ้าก็จะมี คีย์บอร์ด มี ใบจักรใบตัด เครื่องชามแก้ว เยอะเยอะมาก อันนี้มีอะไรอ่ะ แล้วเราเป็นคนชอบดูนะ
ยายแพงไหมเนี่ยถามจริงๆแพงไหม
เป็นคนชอบดู
ไม่แพง คุ้มนะ
อ๋อ นี่บีบีกันก็มี
ทำไมไม่ซื้อเอาไปสักสองชุดล่ะ
อ่ามีแก๊สมีลูก
เที่ยวหลังเนาะเที่ยวหลังเนาะโอกาสเที่ยวหลังนั้นเที่ยวต่อไปยังไม่รู้จะวนมาตอนไหนอีกนะครับเพราะเราต้องไปบริการทั่วถึงเลย
ซองหนังก็มี กระเป๋าอ่าเสื้อเยอะมาก เป็นคนชอบดูแต่ไม่ชอบ ไม่ไม่ค่อยซื้ออ่ะคือชอบมาเลือกดูเดี๋ยวเราเดินเดินดูให้ทั่วดีกว่า
นะกว่าจะครบแต่ละจังหวัด
อย่างเช่นอันนี้ มีสโคป มีมีด อ่า คาลัมบิดไม่มี นี่ บัตเตอร์ไฟ ของเล่น มียันนี่ด้วยเนี่ย ของตกแต่งบ้านทุกสิ่งทุกอย่างของใช้ในครัวเรือนมีนะครับผม มียันนี่เลย เครื่องตัดหญ้า เครื่องไอ้บดถนนน่ะ ขัดหินอ่อน มี อันนี้อะไรวะ น่าจะปากกายักษ์ มียันกองยาวเนอะ เห็นไหม เครื่องเจีย ไอ้นู่นนี่นั่น โอ้ มีทุกอย่างเลยนะที่นี่ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์หยุด อ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่า นี่นี่นี่เราชอบชอบร้านแบบนี้ ร้านที่แบบ มีทุกอย่างชอบมาลื้อลื้อลื้อดู ก็แบบเอ้ยอันนี้แม่งน่าสนใจ อันนี้น่าสนใจสุดท้ายก็น้อยครั้งที่จะซื้อไป ชอบ เว้นแต่ว่าอะไรที่มันใช้ได้อย่างเช่น ถ้ามันมีขาตั้งกล้อง หรือว่าขาจับไฟอะไรเงี้ยโอเคเราซื้อ แต่ถ้าเป็นของพวกอย่างนี้เราเราแค่ชอบดูเลยเราไม่ซื้อ เยอะมากเนาะ โหนี่ เดล น่าจะเป็น เอ่อ กล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่สภาพดีเลยนะเนี่ยอันนี้เนี่ย เออ อ่ะ อันนี้น่าจะ คืออะไรวะ ปูปูนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะนี่ วิทยุวิทยุน่าจะยังใช้ได้นะหาแบตมาใส่แล้วเขาเขียนว่านี่ด้วย นี่ แจกเป็นธรรมทาน โอ้ เยอะแยะดี คิดว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไป
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า มาดูของมือสองเอาเสื้อผ้าคือโซนตรงเนี้ยเป็นโซนตลาดมือสองส่วนมันก็มีอีกฝั่งนู้นเป็นเสื้อผ้ากับตลาดสดตลาดของกินพวกนี้แต่โซนเนี้ยจะเป็นของมือสองล้วนๆเลย นี่มียันนี่ แมกกาซีนซู โคตรเก่าเลยอะสารพัดปืนนี่ มีตุ๊กตา รองเท้าล้อแม็กเกมเฮ้ย เกมนี้ โคตรคลาสสิก โคตรคลาสสิกเลย แฟมิคอมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เราเรียกว่าเครื่องแฟมิคอม เอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนเคยนี้ รุ่นนี้น่าจะไม่รู้จักแล้วเอาง่ายๆบีมก็ไม่รู้จักเธอรู้จักไหมอันนี้คืออะไร ฮะ
ไม่
เฮ้ย เมื่อก่อนใครมีอันนี้โคตรรวยเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเพจเจอร์
เออเคยได้ยินอยู่
รู้จักไหม ก่อนนี้เขาจะมีโทรศัพท์เขาก็ใช้ไอ้นี่แหละ ในการแบบ ส่งข้อความหากันไม่ใช่แบบพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วส่งนะเธอต้องโทรโทรไปที่แบบโทรไปหา call center เขาอะ แล้วก็โทรสวัสดีครับผมขอส่งข้อความหาอ่าสมมุติเขาโทรไปใช่ปะเขาก็จะรับแพ็กลิงก์สวัสดีค่ะ ขอส่งข้อความหาใครคะส่งข้อความหาบีมครับเบอร์อะไรคะเธอต้องมีเบอร์เพจก่อนเขาก็ต้องโทรหาเธอ อ้าวไม่สนใจเพจกูแล้ว เฮ้ยเธอ ปืนปืน นี่ เฮ้ย ทหารมาซื้อปืนด้วย ดูชุดดิ ทหารมาซื้อปืนว่ะ เออ ต้องมีบ้างก็มีหมดนะนี่ อัก เอ ยู จี ครับผม ครับสวัสดีครับผม ครับพี่เพียวพี่เพียวอยู่ข้างหลังเยอะๆนี่อักมินิมินิอักเดเซอร์ต เอ็ม พี ไฟว์ ก็มี เอ็ม เก้าสิบสอง เอฟ คือของเล่นเยอะมากทั้งของเล่นของกินของใช้เยอะแยะเลยนะใครมีโอกาสก็มาดูได้เสื้อผ้านี่จักรยานล้อล้อจักรยานก็มี ไฟท้ายรถไฟท้ายรถยังมีเลย เออ อ่ะสวัสดีครับผมไม่ใช่ไม่ใช่เพียว ไปถามมาคนอื่น <laughs> ไม่ใช่ นี่รถบังคับน้ำมันพร้อมรีโมทโคตรเท่เลย เออโคตรเท่เลย เฮ้ย ทุกคน หนังสือการ์ตูนเก่าก็มีนะ
อีกไม่กี่วันก็ถึงแล้วนะครับเหลืออีกสิบกระบอกสุดท้ายเร็ว
เออ นี่ร้านแบบนี้แหละที่เราพูดถึงคือร้านนี้แม่งมีทุกอย่างแบบนี้แหละชอบมาดูชอบมาดูนะชอบมาลื้อๆดูอันไหนที่แม่งเหมาะกับเราเราก็อาจจะซื้อไปอย่างเช่นแบบนี้ เราเห็นแล้วอ่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะซื้อ แต่อันนี้จากสภาพคือโอเคนะครับผมแต่ข้อเสียคือไม่มีเพจแปลว่ามันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอาแต่เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะใส่ใส่คู่กับไอ้อย่างเงี้ย ที่เสียบมือถือ เอาไปตั้งไปอะไรอย่างงี้ได้นะ แต่ถ้าใส่กับกล้องถ่ายรูปมันก็ต้องมีเพจที่ติดกล้องไง แต่นี้เราไม่เอา เออ เฮ้ยนี่ เนี่ยอย่างนี้ครบเลยโอเคเลยมีที่ติดมือถือเป็นไม้เซลฟี่ได้ อาจจะซื้อนะ อืมแต่เรามีแล้วอย่างเงี้ย
เขาเขาเขายื่นขึ้นไปทางทำไง
อ่าปกติเท่าไหร่บอกก่อน
ห้าห้า
ห้าสิบห้าชัวร์นะ
อ๋อวันนี้อุ้ยเหมือนของ
อุ้ย อุ้ย
อันพังแล้ว
ห้าห้าเลย
เออ
เหยียบไปปุ๊บเก้าสิบห้า
มันเกิน มันเกินมาอยู่เห็นไหม
เอ้ามันเกินมาสิบ ก็ก็แปดสิบอยู่ดีอะ
ว่า
เออ ชอบชอบดูร้านนี้ เพราะว่ามันมีแบบเยอะทุกอย่างแต่ไม่ซื้อดูดูแบบลื้อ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  happy ดีกับเดินของมือสอง
เออต้องพอ
เฮ้ยนี่ เขาเขียนสุดยอดแห่งน้ำมันหล่อลื่นวันนี้ห้ามถ่ายน้ำมันเครื่องเด็ดขาด
ถามไม่ไม่ไม่ใช่หรอกครับอยากจะถามแล้วไม่มีใครตอบต้องคนนี้เป็นคนมาเล่าให้ฟังเหมือนกับ
ไปดูดิเนี่ย
อ่าอ่า
คนใช้
อ่าพี่พี่ใช้เองพี่จะรู้อ่า
ไปเลย
พี่ใช้เองพี่จะรู้เอง มันจะสักพักหนึ่งนะประมาณสักห้านาทีอย่างเงี้ย มันจะเงียบ
ขายน้ำมันหล่อลื่นนะเขาก็ขายกันแบบนี้เลยนะ แบบ ขายตรงเขาเรียกขายตรงธุรกิจลูกโซ่ยังอาย นี่ขายตรงๆอย่างนี้ไปเลย ไม่มีอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเตากงเตาแก๊สห้องคงห้องครัว มีหมดเลย แล้วไม่คิดจะซื้ออะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่จะดูเสื้อผ้า
อ่ะโอเคงั้นก็รอไปก่อนแล้วกัน นี่ทุกคนเจอนี่เว้ยเฮ้ย Apple Watch สามร้อยบาท สามร้อยใช่ไหมพี่ หกร้อย แล้วไหนสามร้อยอ่ะที่พี่บอกเมื่อกี้ อันนี้เหรอ อันนี้ อ่ะอ่าถ้ารุ่นเดียวกันทำไมอันนี้สามร้อยอันนี้หกร้อยอ่ะพี่
อันนี้มันมีกล่องไง
อ๋อ อ๋อถ้ากล่องมีกล่องปุ๊บเพิ่มสามร้อยเลย อันนี้ใช้ได้อยู่นะนี่ ใกล้เคียงนะ นะ โอ้โหนี่ โมดูล มีนี่ด้วย ไอ้สัตว์ Play App Store กดเข้าไปปุ๊บเป็นเรื่องภาษา เออ ก็โอเคนะ อ่ะ อ่าเราก็นึกว่าไอ้ได้ใกล้กล่องเลย พอเดินหลุดจากโซนของมือสองมาของเก่ามาก็จะเป็นของกินกับเสื้อผ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าของกินของกินก็จะ feel แบบตลาดโซนตลาดสดอย่างเงี้ยเยอะมากเสื้อผ้าราคามันไม่ได้แพงนะอยู่อย่างเงี้ย สามสิบเก้าบาท สามตัวร้อย เนี่ยสามสิบเก้าบาทสามตัวร้อยก็คือ ไม่ได้แย่นะ มีความสงสัยว่าการที่เราขายของถูกอย่างเงี้ยอยากลงธุรกิจสักอันหนึ่ง เขาไปรับมาจากไหน อ่ะโอเค พอดูมาถึงตรงนี้แล้วน่ะใครรู้ว่า ธุรกิจการเริ่มต้นเนี่ยเหมาะกับการทำอะไรในยุคนี้คอมเมนต์บอกทีเราอาจจะได้เห็น product ใหม่ของ เพียว zbd ก็ได้อย่างเช่นแบบ ซาลาเปาอย่างเงี้ยไอติมทอดหรือว่าร้านคาเฟ่ชานมเล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ ลองคอมเมนต์ดูหน่อยถ้าไหนน่าสนใจเราจะลองไปศึกษาแล้วก็จะ ลองมาทำดูดีกว่า <laughs> ว่ามันเหมาะกับเราไหมเราเหมาะกับการทำธุรกิจไหม เนาะนี่ทุกคนมาลื้อ ร้านมือสองเจอนี่ เจอนี่ฮะ ที่ห้อยคอ สี่สิบบาทครับผมของ เทเลซินสี่สิบบาท น็อตเราก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็ใช้น็อตของเราอยู่แล้ว ฉลาดเลือกอย่างนี้ฮะเขาเรียกฉลาดเลือก เนี่ยอย่างที่เดินมาเมื่อกี้เราเห็นเยอะแยะมากเลยนะที่แบบแปรงสีฟัน แพ็คละสามสิบบาทหรือว่าสบู่ สบู่ก้อนละห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยเขาไปรับมาจากไหนวะ เฮ้ยเธอแป๊บนึง เออแป๊บนึงเรามีของให้ลุ้นแล้ว
เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ครับเซิร์ฟเวอร์ต่อกับคอม
มี Windows
มันมันจ่ายได้แปดจิกครับ
พร้อมโปรแกรม ฮะ
แปดเทบิต
อืม ตัวนี้ format แล้ว ไม่ติดแบดอ่า หนึ่งเทเลยนะ
เลยอยาก
อ่ามีการ์ดจอด้วย การ์ดจอ จี ที เจ็ดสามศูนย์
หาไม่ได้
อ่า แรมนะฮะ HyperX Fury ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย แปดกิกบัตพันหก อ่า โอ้มียันแรมยัน ฮาร์ดดิสก์เมนบอร์ดการ์ดจอคอมยกเครื่องก็มีนะนี่ นี่ประกอบมาเลย น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้น่าสนใจนะครับผมแต่ก็เช็คดีๆอีกทีนึงนะกันเพราะว่าเขาก็ไม่มีเครื่องให้ลงให้ลองอะไรเหมือนร้านคอมในห้างหรือว่าร้านคอมทั่วไปเนาะซื้อไปปุ๊บก็ต้องไปลุ้นเอาเองไปลองเองว่ามันจะใช้ได้ไหม นะอย่างเช่นเพจหรือว่าร้านซ่อมคอมอะไรดังๆอย่างเงี้ยที่เขาชอบมาซื้อของมือเขามีความรู้ไงเขาก็มาทำได้เราอยากจะทำมั่งแต่เราไม่มีความรู้มากพอก็เลย รอบหน้าดีกว่า นี่เสื้อผ้าอีกแล้ว
นี่เลยหนึ่งตัว
เฮ้ยผ้าผ้าไม่หนาเอ้ยผ้าไม่บางนะไม่แย่นะ
ถือให้หน่อย
เอาอีกแล้ว อ่ะ เนี่ยมีเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเดินไปฝั่งนู้นหน่อยมันก็เป็นของกินแล้ว เออ ตลาดมันใหญ่จริงๆตอนนี้หกโมงแล้วคนยืนตรงกันทั้งตลาดเลย นี่ ยืนกันหมดเลยเฮ้ยเธอสามแพ็คร้อยเอาไหม สามแพ็คร้อยอยู่ฝั่งนี้เหรอครับ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่น โดนัทด้วยไหมฮะ ไม่เกี่ยว สามแพ็คร้อยเอา เอาอันนี้ ทัฟเฟิล เอาไหมเอาไหน อันไหนอีกหนึ่ง ปูอัดไหม ปูอัดเนี่ยเธอ โอเคตามนั้น
รสชาติ
เห็นนะมันไม่ได้แพงเว้ยบางอย่างมันก็ มันถูกๆมันก็มีอย่างของกินอย่างเงี้ย ซี พี เลยนะเว้ยเออสามแพ็คร้อย เคยเจอที่ไหนปะเนี่ย อ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนของกินแล้วโอเคนั่นแหละข้างหลังก็จะเป็นตลาดขายหมูย่างไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวตามทรงตามสั่งอะไรตามภาษาตลาดนัดหรือว่าตลาดสดของชุมชนแถวนี้นะอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe Like Share ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ